เราจะจับตากันต่อว่าการเมืองสหรัฐจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่เราบอกเมื่อวานนี้นะครับว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์การเมืองสหรัฐคงจะเทไปที่การประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นภาพที่เคยเกิดขึ้นกับการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนที่เราก็เทไปดูบรรยากาศตรงนั้นเหมือนกัน ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันที่สองของการประชุมใหญ่ประจำปีของพรรคเดโมแครตนะครับหนึ่งในความเคลื่อนไหวสำคัญที่ถูกจับตาก็คือการขึ้นเวทีของอดีตประธานาธิบดีบารัคโอบามาซึ่งก็ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ปิดท้ายการประชุมวันที่สองไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนโดยประธานาธิบดีโอบามาปรากฏตัวบนเวทีใหญ่พรรคเดโมแครตพร้อมกับภรรยาก็คืออดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งมิเชลโอบามาเพื่อแสดงการสนับสนุนรองประธานาธิบดีกมลาแฮร์ริสอย่างเต็มที่และมีการโจมตีคู่แข่งอย่างอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นผู้แทนของพรรครีพับลิกันด้วยเนื้อหาเนื้อความบางส่วนที่อดีตประธานาธิบดีโอบามากล่าวบนเวทีการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตมีดังนี้ครับอดีตประธานาธิบดีโอบามาบอกว่าพวกเราไม่อยากอยู่ในประเทศที่ขมขื่นและแตกแยกอีกต่อไปแล้วเราไม่ต้องการการโอ้อวดการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องและความวุ่นวายต่อไปอีกสี่ปีเราเคยดูหนังเรื่องนี้มาแล้วและเราทุกคนก็รู้ดีว่าภาคต่อมักจะแย่กว่าเดิม อดีตประธานาธิบดีโอบามายังพูดถึงอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยนะครับบอกว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีวัยเจ็ดสิบแปดปีที่ไม่เคยหยุดบ่นถึงปัญหาของตัวเขาเองเลยตั้งแต่ขึ้นบันไดเลื่อนทองคำเมื่อเก้าปีก่อนแล้วก็ยังมีชื่อเล่นที่เหมือนกับเด็กๆที่มีทฤษฎีสมคบคิดที่เพี้ยนๆทั้งยังมีความหมกมุ่นแปลกๆกับจำนวนฝูงชนอยู่ตลอดเวลาและในเวลานี้เขาก็กำลังกังวลว่าตัวเขาจะแพ้ให้กับรองประธานาธิบดีแฮร์ริส แต่แม้จะโจมตีอดีตประธานาธิบดีทรัมป์อดีตประธานาธิบดีโอบามาก็ยืนยันนะครับว่าเขาไม่ต้องการให้ผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตไปแสดงความแตกแยกเคียดแค้นต่อชาวอเมริกันคนอื่นๆที่อาจจะเห็นต่าง เขาบอกว่าถ้าหากว่าจะมีพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายมาพูดอะไรบางอย่างที่อาจทำให้เราสะดุ้งเป็นครั้งเป็นคราวเราจะไม่ด่วนสรุปโดยอัตโนมัติว่าพวกเขาเป็นคนเลว เราตระหนักดีว่าโลกกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็วพวกเขาต้องการเวลาและบางทีก็อาจจะอยากได้รับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเพื่อตามให้ทันเพื่อนร่วมชาติของเราควรได้รับการปฏิบัติที่ดีเช่นเดียวกับที่เราหวังว่าพวกเขาจะมอบให้เรานั่นคือวิธีที่เราจะทำให้พรรคเดโมแครตได้เสียงข้างมากมาอย่างแท้จริงซึ่งทุกอย่างนี้เราสามารถทำมันให้สำเร็จได้ นี่ น่าสนใจมากเลยนะครับว่าอดีตประธานาธิบดีโอบามาใช้โอกาสนี้ในการพูดกับผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครต นอกจากจะโจมตีแล้วก็ยังพยายามดึงสติ ชาวอเมริกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สนับสนุนเดโมแครตอย่าไปเคียดแค้น กับชาวอเมริกันด้วยกันเองที่อาจจะมีความเห็นต่าง อดีตประธานาธิบดีโอบามายังยกตัวอย่างสถานการณ์ของสมาชิกครอบครัวตัวเขาเองนะครับโดยอดีตประธานาธิบดีโอบามาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเติบโตใน ครอบครัวที่คุณย่าเป็นผู้หญิงผิวขาวชาวแคนซัส แล้วก็มีแม่ยายเป็นผู้หญิงผิวดำจากทางตอนใต้ของชิคาโก แต่ปรากฏว่าทั้งสองคนนี้ไม่ได้มีแนวคิดที่แตกต่างกันเลยครับ อดีตประธานาธิบดีโอบามาบอกว่าพวกเขารู้ว่าอะไรจริงพวกเขารู้ว่าอะไรสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆอย่างเช่นความซื่อสัตย์สุจริตความมีน้ำใจและการทำงานหนัก พวกเขาไม่ประทับใจกับการโอ้อวดกดขี่ข่มเหงหรือรังแก พวกเขาไม่คิดว่าการกดขี่คนอื่นจะทำให้ดูดีหรือว่าเข้มแข็งขึ้นและก็ไม่เคยเสียเวลาไปกับการหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่พวกเขาไม่มี ก่อนที่อดีตประธานาธิบดีโอบามาจะโยงเรื่องนี้ไปถึงครอบครัวของรองประธานาธิบดีแฮร์ริสซึ่งมีแม่เป็นชาวอินเดียพ่อเป็นชาวจาเมกาที่อพยพมาอยู่ที่สหรัฐเขาบอกว่าสถานการณ์ของรองประธานาธิบดีแฮร์ริสก็เป็นเหมือน กับตัวเขาก็คืออดีตประธานาธิบดีโอบามาครับบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเดโมแครตหรือรีพับลิกันหรือจะอยู่ตรงกลางก็ตามเราทุกคนก็ล้วนแต่มีชีวิตในแบบของเราพ่อกับแม่ของกมลาก็ข้ามน้ำข้ามทะเลเพราะเชื่อในคำสัญญาของอเมริกา โดยทั้งอดีตประธานาธิบดีและอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่ขึ้นเวทีการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตในครั้งนี้ได้เรียกร้องไปยังผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้สนับสนุนรองประธานาธิบดีแฮร์ริสในบทบาทใหม่พร้อมกับเรียกการสนับสนุนจากสมาชิกภายในพรรคเดโมแครตให้การสนับสนุนรองประธานาธิบดีแฮร์ริสเป็นตัวแทนพรรคด้วย โดยอดีตประธานาธิบดีโอบามาบอกว่าอเมริกาพร้อมแล้วสำหรับบทใหม่พร้อมสำหรับเรื่องราวที่ดีขึ้นพร้อมสำหรับการมีกมลาแฮร์ริสเป็นประธานาธิบดี ขณะที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งมิเชลโอบามาก็กล่าวบนเวทีเช่นกันนะครับบอกว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะมากังวลเรื่องอะไรอีกแล้วเราไม่สามารถปล่อยให้ความวิตกกังวลว่าประเทศนี้จะเลือกคนอย่างกมลาหรือไม่มาครอบงำเราอยู่อีกต่อไปแล้วสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือทำให้ทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้กมลาแฮร์ริสได้รับเลือกพร้อมกับส่งแรงกระตุ้นเตือนชาวอเมริกันครับมิเชลโอบามาบอกเลยว่าอย่าปล่อยให้ผู้สมัครของพรรคเดโมแครตต้องต่อสู้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่คนเดียวเพียงแค่เพราะรองประธานาธิบดีแฮร์ริสเป็นผู้หญิงผิวดำ มิเชลโอบามาบอกว่าทั้งตัวของเธอเองแล้วก็อดีตประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยรู้เรื่องนี้ดีนะครับเพราะว่าเคยถูกอดีตประธานาธิบดีทรัมป์สร้างทฤษฎีสมคบคิดต่างๆมาทำลายแล้วก็เหยียดเชื้อชาติอยู่นานหลายปี เธอบอกว่าเรารู้ว่าผู้คนจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อบิดเบือนความจริงของกมลาแฮร์ริส และน่าเศร้าที่ฉันและสามีก็เข้าใจเรื่องนี้ดีอยู่เป็นเวลาหลายปีที่โดนัลด์ทรัมป์ทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนเกรงกลัวเราจากนั้นมิเชลโอบามาก็ได้พูดเหน็บแนมถึงการหาเสียงของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ที่เคยออกมาพูดโจมตีบรรดาผู้อพยพว่าเข้ามาแย่งงานของคนผิวดำในอเมริกาโดยบอกว่าใครช่วยไปบอกอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ทีซิ ว่างานที่เขากำลังอยากทำอยู่ตอนนี้ อาจจะเป็นงานของคนผิวสีก็ได้ นี่ ก็เป็นการเหน็บแนมทางการเมืองตอบกลับไปอย่างอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เลยนะครับนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนจากสุนทรพจน์ของอดีตประธานาธิบดีโอบามาและอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งมิเชลโอบามานะครับ ขณะเดียวกันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวฮือฮาครับก็คือสำนักข่าวรอยเตอร์ได้ออกมารายงานโดยอ้างแหล่งข่าวบอกว่าการระดมทุนหาเสียงเพื่อลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ของกมลาแฮร์ริสในช่วงเวลาประมาณหนึ่งเดือนนับตั้งแต่ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศถอนตัวเนี่ยปรากฏว่าในเวลานี้มียอดเงินระดมทุนแล้วประมาณห้าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นการระดมทุนหาเสียงที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนขณะที่ทีมหาเสียงของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ฝ่ายพรรครีพับลิกันเปิดเผยว่าสามารถระดมทุนได้ในเดือนกรกฎาคม หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทน้อยกว่ายอดเงินระดมทุนของรองประธานาธิบดีแฮร์ริสในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันอยู่พอสมควรเลยครับซึ่งยอดเงินระดมทุนหรือเงินบริจาคก็สะท้อนให้เห็นถึงความกระตือรือร้นของกลุ่มผู้สนับสนุนของแต่ละพรรครวมถึงคะแนนนิยมของผู้สมัครแต่ละคนด้วยนะครับโดยเงินบริจาคพวกนี้จะถูกนำไปใช้ในกิจกรรมหาเสียงของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาการจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้คนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและโน้มน้าวให้คนที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใครเลือกผู้สมัครที่พวกเขาต้องการ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับจริงๆแล้วภาพการเมืองอเมริกันเนี่ยหลายคนอาจเห็นภาพเป็นคู่ชิงตำแหน่งสองคนก็คือในกรณีนี้ก็คือโดนัลด์ทรัมป์กับกมลาแฮร์ริสแต่อย่าลืมนะครับว่ายังมีผู้สมัครอิสระรวมอยู่ด้วยหนึ่งในผู้สมัครอิสระก็คือโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีจูเนียร์ซึ่งเป็นผู้สมัครอิสระที่อาจถูกมองว่าจะเป็นม้ามืดที่อาจจะมาแย่งคะแนนเสียงจากตัวแทนพรรคใหญ่ทั้งสองพรรค ปรากฏว่าในตอนนี้มีความมีความเคลื่อนไหวจากโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีจูเนียร์ในลักษณะที่ว่าตัวเขาเองอาจจะเลิกหาเสียงให้กับตัวเองครับ อาจจะถอนตัวจากการแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วหันไปช่วย อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แทนครับเรื่องนี้มีการเปิดเผยมาจากนิโคชนาฮานซึ่งเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีคู่กับเคนเนดีที่อยู่ดีๆก็ออกมาบอกว่าเธอและนายเคนเนดีกำลังคิดกันอยู่ว่าจะเลิกหาเสียงเพราะอาจจะเป็นการช่วยเพิ่มคะแนนนิยมให้กับรองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริส คู่ชิงรองประธานาธิบดีสหรัฐของโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีจูเนียร์เนี่ยกล่าวในรายการพอดแคสต์ชื่อ Impact Theory with Tim Bilyeu ว่ามีสองทางที่เรากำลังพิจารณาอยู่ทางหนึ่งก็คือตั้งพรรคใหม่แต่นี่ก็จะเสี่ยงทำให้กัมลาแฮร์ริสและทิมวอลซ์ชนะการเลือกตั้งเพราะเราจะดึงคะแนนจากโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นแบบนี้เพราะเธออธิบายว่าแคมเปญหาเสียงของเธอกับนายเคนเนดีมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับแคมเปญของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์มากกว่าซึ่งก็อาจทำให้พวกเธอแย่งมาจากแย่งคะแนนเสียงมาจากพรรครีพับลิกัน แต่ก็มีอีกทางหนึ่งก็คือ เธอบอกเลยครับว่าเราอาจจะเดินออกจากสนามนี้และไปช่วยโดนัลด์ทรัมป์ หาเสียงไปเลยครับ แล้วก็ค่อยๆอธิบายให้ฐานเสียงที่มีอยู่ฟังว่าทำไมถึงทำแบบนี้ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวสำคัญที่ต้องจับตาเลยนะครับ เพราะอาจจะส่งผลต่อผลการเลือกตั้งที่กำลังเกิดขึ้นเลย เนื่องจากนายเคนเนดีเนี่ยถูกมองว่าเป็นตัวถ่วงดุลระหว่างสองพรรคใหญ่ ตัวเขาเนี่ยมีคะแนนนิยมอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเขาตัดสินใจหันไปช่วยอดีตประธานาธิบดีทรัมป์คำถามตามมาว่ามันจะเป็นคณิตศาสตร์แบบง่ายๆ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคะแนนนิยมของเขาจะเทให้กับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์หรือไม่ ซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ณ เวลานี้ มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าผลสำรวจจากหลายสำนัก ชี้ให้เห็นว่าคะแนนของรองประธานาธิบดีแฮร์ริสกับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ตอนนี้ค่อนข้างสูสีกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฝ่ายหนึ่งทิ้งห่าง หรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งชนะไปเลยก็ได้ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ โดยหลังจากที่มีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมา บี บี ซี ก็ได้ติดต่อไปยังทีมหาเสียงของเคนเนดีเพื่อสอบถามเรื่องนี้ และยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่ว่าความเคลื่อนไหวนี้ได้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเกิดขึ้นหลังจากที่นายเคนเนดีไปพบกับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ในการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งในเวลานั้นก็มีข่าวออกมาด้วยนะครับว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์พยายามขอการสนับสนุนจากนายเคนเนดีและทั้งสองคนก็ได้มีการพูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ที่นายเคนเนดีจะได้รับตำแหน่งในรัฐบาลหากอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง เมื่อวันอังคารนี้เองครับเมื่อวานนี้เองมีท่าทีจากอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดว่าเขาเปิดกว้างนะ ถ้าโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์จะถอนตัวจากสนามการเลือกตั้งสหรัฐและมาช่วยอดีตประธานาธิบดีทรัมป์หาเสียงและเขาก็เปิดกว้าง ถ้ารัฐบาลชุดหน้าที่เขาชนะการเลือกตั้งถ้าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ชนะการเลือกตั้งตั้งรัฐบาลขึ้นมาเขาก็เปิดกว้าง ให้โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์มีตำแหน่งแห่งที่ ในรัฐบาลชุดต่อไปเช่นกัน ขณะเดียวกัน ก็มีรายงานจาก Washington Post เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ซึ่งย้ำนะครับว่าเป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐแบบอิสระ Washington Post รายงานว่าโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์เนี่ยได้พยายามขอเข้าพบ กมลา แฮร์ริส เพื่อหารือเกี่ยวกับตำแหน่งงานในคณะรัฐมนตรีหากกมลา แฮร์ริสชนะการเลือกตั้งด้วยแต่ว่าเป็นความพยายามที่ไม่มีรายงานชัดเจนนะครับว่าเขาได้พบกับกมลา แฮร์ริสหรือไม่ นี่ นี่ก็เป็นการเมืองอเมริกันนะครับเป็นการเมืองอเมริกันที่ผมคิดว่าก็มีหลายมิติซ่อนอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นมิติของการเรียกพลังสนับสนุน ภายใต้บริบทที่ฝ่ายเดโมแครตกำลังสนับสนุนกมลา แฮร์ริสเป็นผู้หญิงเป็นคนผิวสี ซึ่งทำให้ภาพล่าสุดก็คือการขึ้นเวทีของอดีตประธานาธิบดีโอบามาแล้วก็มิเชลโอบามาโดดเด่นขึ้นมาแต่ว่าในเนื้อหาสาระที่อดีตประธานาธิบดีโอบามาพูดบนเวทีนอกจากจะเป็นการโจมตีหาเสียง ก็ยังดึงสติ ผู้คนจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตเองว่าอย่าพึ่ง จงเกลียดจงแค้นผู้ที่มีความเห็นทางการเมืองแตกต่างจากคนอื่นนี่ก็มุมหนึ่งนะครับเป็นภาพของการเมืองอเมริกันแต่ว่าถ้าลึกลงไปก็มีภาพของการเมืองในมิติที่ว่าจะมีผู้สมัครอิสระคนหนึ่งถอนตัวและจะเทคะแนนไปให้ฝ่ายหนึ่งท่ามกลางคะแนนของทั้งสองฝ่ายที่กำลังสูสีในตอนนี้โดยอาจจะมีเรื่องของตำแหน่งแห่งที่ในรัฐบาลมาเป็นข้อต่อรองเป็นเงื่อนไขอยู่ อ่ะก็ต้องดูกันไปว่าเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับอย่าลืมนะครับว่าการเลือกตั้งสหรัฐเป็นเรื่องที่เราพยายามจับตามากอย่างน้อยที่สุดในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเราคงได้เห็นภาพของการเลือกตั้งสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฝั่งเดโมแครตที่มีการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตแต่ก็ไม่ลืมจะหยิบความเคลื่อนไหวอื่นๆที่มีความน่าสนใจมาติดตามให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.